พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งครับ ชื่อว่า J1407b นะครับ นี่คือดาวเคราะห์ที่มีวงแหวน แล้ววงแหวนของเขาเนี่ยใหญ่กว่าดาวเสาร์เราถึง 200 เท่า ได้รับสมญานามว่า ราชาแห่งวงแหวน ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ 3 ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ ราชาแห่งวงแหวนคือมีทั้งวงแหวนรอบในและวงแหวนรอบนอกนะครับ แล้วก็ยังมีวงแหวนตะวันออก วงแหวนตะวันตกอีก รวมแล้วนี่โอ้โหหลายวงแหวนมากๆนะครับ คือให้ดูภาพใหญ่ๆของดาวดวงนี้นะครับ คุณอาจจะมองไม่เห็นตัวดาวนะครับ เพราะว่า <laughs> ดาวมันตัวดาวมันพอเทียบกับขนาดวงแหวนแล้วมันเล็กนิดเดียว แล้ววงแหวนมันใหญ่มากอ่ะ มันเรียกว่าต้องใช้คำว่าวงแหวน <laughs> มันใหญ่จริงๆ โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่คือดาว J1407b นะครับ ได้รับสมญานามว่าราชาแห่งวงแหวน หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่า ดาวซุปเปอร์เสาร์ นะฮะเพราะว่าภาษาฝรั่งเนี่ยเขาตั้งฉายาให้ดาวดวงนี้ว่า Super Saturn นะฮะถ้าเราเรียกเป็นภาษาไทยเราก็เรียกว่าดาวซุปเปอร์เสาร์เท่มากเหมือนซูเปอร์แมนอะไรทำนองนี้นะฮะเป็นดาวที่มีวงแหวนที่ใหญ่โตมโหฬารใหญ่กว่าดาวเสาร์ถึง200เท่านะฮะ โดยที่ตัวดาวเขาก็ใหญ่ แต่วงแหวนน่ะมันใหญ่กว่าเยอะมากมันก็เลยดูภาพรวมแล้วเนี่ยเหลือดาวเล็กนิดเดียว ตัวดาวนะครับตัวดาวเคราะห์เนี่ยนะฮะคือมันเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบดาวของ ดาวฤกษ์ที่ชื่อว่า J1407 นะฮะคือส่วนใหญ่เวลาเขาเจอเวลากล้องส่องดูดาวเขาเจอเนี่ยเขาก็จะเจอดาวฤกษ์ก่อน แล้วเขาก็จะเฝ้ามองดาวฤกษ์นี้แหละว่ามันมีดาวเคราะห์วิ่งผ่านไหมนั่นก็คือหลักการของการทรานสิต คือแสงสว่างจากดาวฤกษ์ดวงนั้นมันก็จะ drop ลงนะฮะก็คือมีอะไรวิ่งตัดผ่านไง พอตัดผ่านหนึ่งครั้งเราวัดขนาดและวัดตำแหน่งเอาไว้ แล้วเราคำนวณเส้นรอบวงมันถ้ามันยังไม่วนกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะคือตัดผ่านหนึ่งทีก็นับเป็นดาวเคราะห์หนึ่งดวง ถ้ามีจังหวะยังไม่วนกลับมาแล้วมีดาวอื่นมาตัดอีกก็แสดงว่ามีดาวเคราะห์2ดวงจะมีกี่ดวงก็นับกันไปแบบนี้นะครับ ซึ่ง ระบบดาวเนี่ย J1407 เนี่ย มีดาวเคราะห์ดวงเดียวครับก็คือเจ้า J1407b นี่แหละเอ๊ะทำไมเขาตั้งชื่อ B ล่ะทำไมเขาไม่ตั้งชื่อ A ถ้ามันมีดาวดวงเดียว แปลกอันนี้ผมอาจจะเข้าใจผิดนะ <laughs> หรือว่าเขาจะตั้ง A หรือ B ก็ได้คือปกติเวลาเราเจอดาวฤกษ์แล้วถ้าเรามีดาวเคราะห์เราก็จะตั้งเป็น A B C เรียงไปใช่ไหมฮะเอ๊ะอันนี้ทำไมถึง B เลยแล้วไม่เป็น A แล้วมันในเมื่อมันมีดวงเดียว งงนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะแต่ ไอตัวดาวที่เป็น 1407b เนี่ยนะฮะ J1407b ที่เป็นดาวเคราะห์เนี่ยนะฮะ มันมีขนาดนะฮะขนาดของมันเนี่ยมันเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะฮะมันมีขนาด ประมาณ 15 ถึง 25 เท่าของดาวพฤหัส แล้วก็ใหญ่กว่าดาวเสาร์ประมาณเกือบ20 เท่า นะฮะใหญ่มากๆ แต่สิ่งที่ใหญ่กว่าตัวมันอีกคือวงแหวนของมันเพราะวงแหวนของมันเนี่ยโอ้โหรัศมีของวงแหวนวัดจากตัวดาวออกมาขอบนอกสุด ของดาวซุปเปอร์เสาร์ดวงนี้นะครับ 90 ล้านกิโลเมตรครับถ้าวัดเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งหมดเนี่ยสมมติไอ้นี่เป็นดาววัดจากนี่มานี่เลยเนี่ย180 ล้านกิโลเมตรถ้าเอาดาวดวงนี้มาวางตรงโลกนะครับรัศมีของวงแหวนมันเนี่ยเกือบถึงดวงอาทิตย์เลยนะฮะคือ90 ล้านกิโลเมตรใหญ่มากๆหรือถ้าเอาดาวดวงนี้ มาวาง แถวแถวดาวอังคารอะไรเงี้ยนะฮะ วงแหวนมันจะมาจนเกือบถึงโลกเลยล่ะ <laughs> ใหญ่มากๆโอ้โหในตัววงแหวนของ J1407 นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับวงแหวนดาวเสาร์ เพราะว่ามันประกอบไปด้วยวงแหวนย่อยๆอยู่ในนั้นมากกว่า30วงแล้วก็มีช่องว่างนะครับอยู่ในนั้นมากมายนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าช่องว่างเหล่านี้อาจจะเกิดจากการก่อตัวของดวงจันทร์นอกระบบที่กำลังโคจรอยู่ภายในวงแหวน แล้วก็จะกลายเป็นดวงจันทร์บริวารของเจ้าดาวซุปเปอร์เสาร์ดวงนี้ด้วยถึงแม้มันจะมีขนาดของวงแหวนใหญ่โตมากๆนะครับแต่เชื่อว่ามวลรวมเนี่ยจากการคำนวณนะฮะของนักดาราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ามวลรวมของฝุ่นและอนุภาคในวงแหวนของดาวดวงนี้เนี่ยจะมีค่าเทียบเท่ากับมวลของดวงจันทร์โลกประมาณ100ดวงโอ้เยอะนะ หรือเอาวงแหวนทั้งหมดเนี่ยมารวมเป็นดาวดวงเดียวเนี่ยมันจะใหญ่กว่าโลก 1.23 เท่าระบบดาวนี้เนี่ยอยู่ห่างจากโลกเราประมาณ 434 ปีแสงถูกค้นพบในปี 2012 นะฮะหรือว่าพ.ศ. 2555 โดยนักดาราศาสตร์ที่วิเคราะห์ข้อมูลจากการสำรวจนะฮะดาว Super Wide Angle Survey of Four Planet นะครับซึ่งเป็นการสำรวจที่ใช้การสังเกตการทรานสิตนะฮะของการลดลงของแสงดาวฤกษ์โดยในปี 2007 เนี่ยนักดาราศาสตร์สังเกตว่าแสงจากดาว 1407 ลดลงอย่างซับซ้อนและยาวนานถึง 56 วันนะครับซึ่งมันเป็นการบ่งบอกว่า การทรานสิตผ่านครั้งนี้เนี่ย มันเป็นดาวดวงเดียวก็จริงแต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันรบกวนแสงต่อเนื่องไปอีกได้ถึง56วัน พอคำนวณอีกทีนึงหรือว่าดูส่องตอนจังหวะทรานสิตอีกทีนึงจึงได้พบว่ามันมีวงแหวนที่ใหญ่มากๆนะครับภาพที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ภาพจริงนะฮะเราไม่ได้ถ่ายภาพมันได้เพราะว่าดาวเคราะห์แบบนี้ส่วนใหญ่จะมืดมากๆนะครับแล้วถ้าให้ดูรัศมีที่เขาอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ของเขาเนี่ยอยู่ไกล ขนาดคือวงของวงแหวนมันเนี่ย180ล้านกิโลเมตรเนี่ยนะฮะกับตำแหน่งที่มันอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ของมันเนี่ยนะฮะห่างกันไปอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพดาวดวงนี้ไม่ติดแน่นอนก็จะต้องเป็นภาพกราฟิกที่คำนวณขึ้นมามีการวิเคราะห์กันว่าทำไมดาวซุปเปอร์เสาร์ดวงนี้ถึงมีวงแหวนใหญ่กว่าดาวเสาร์ถึง200เท่า นะฮะ ที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะนี่คือดาวอายุน้อยครับ มันเป็นดาวที่เพิ่งมีอายุก่อตัวขึ้นมาได้ประมาณ15ถึงไม่เกิน20ล้านปีเท่านั้นเอง มันยังอายุน้อยมากถ้าเทียบกับดาวเสาร์ดาวเสาร์เราจะบอกว่า <laughs> ถึงผมจะเล็กกว่าแต่ผมก็อยู่มา 4,000 ล้านปีแล้วนะครับ คุณเพิ่งอยู่มา15 20 ล้านปี ตอนสมัยผมอายุเท่าคุณผมอาจจะวงแหวนใหญ่พอๆกับคุณก็ได้ <laughs> ก็คุยกันไปนะฮะ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสอีกเยอะครับที่เจ้าดาวซุปเปอร์เสาร์ดวงนี้นะฮะจะดูดกลืนหรือว่าจะเอาวงแหวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะก่อตัวมาเป็นดวงจันทร์นะฮะนี่คือเหตุผลที่ว่า ดาวเสาร์เราเนี่ยทำไมถึงมีดวงจันทร์เป็นร้อยดวงเลยนะร้อยกว่าดวงเลยเยอะมากที่ค้นพบนะที่ยังไม่ค้นพบอีกเพียบเลยเพราะว่าพอตอนดาวอายุน้อยๆเนี่ยอาจจะมีวงแหวนใหญ่ๆแบบนี้แหละแล้วก็กลายเป็นรวบรวมตัวกันนะฮะก่อตัวกันเป็นดวงจันทร์แล้วก็ลอยอยู่บริเวณนั้นแหละอยู่ละแวกนั้นแหละนะฮะถึงมีดวงจันทร์เยอะๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าในอนาคตดาวซุปเปอร์เสาร์ดวงนี้จะเป็นยังไงนะฮะเราอาจจะต้องแบบว่ารออีกสัก 4-5 พันล้านปีแล้วค่อยไปส่องดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะสุดท้ายวงแหวนมันเล็กลงแล้วมันกลายเป็นดวงจันทร์เป็นร้อยๆดวงลักษณะเดียวกันกับดาวเสาร์เราหรือเปล่า นะฮะแต่ที่แน่ๆวงแหวนเขาใหญ่จริงนี่ใหญ่กว่าตัวเขาเยอะเลยดาวซุปเปอร์เสาร์ เรื่องเล่าอวกาศ